นั่ง
ให้แม่นั่งทำไม
แม่นั่ง
นะถ้าแม่นั่งแล้วน้ำจะทำไม
น้ำจะดูหนังสือ
น้ำจะดูหนังสือน้ำก็ดูไปสิลูกแม่จะเล่น iPhone
แม่ดูหนังสือให้หน่อย
ดูหนังสืออะไรอะ
ดูหนังสือแกะให้หน่อย
น้ำก็ดูดิเดี๋ยวแม่ดูให้
แม่ดูให้หน่อย
น้ำก็เปิดสิน้ำอยากดูอะไรน้ำก็ดูของน้ำเองดิลูก
แม่ดูให้หน่อย
ให้แม่ดูอะไรล่ะ
แม่ดูให้หน่อย
เออให้แม่นั่งใช่ไหม
ให้แม่นั่ง
ให้แม่นั่งแล้วน้ำจะทำอะไรแม่
น้ำจะนั่งหลับกับแม่
น้ำจะนั่งตักแม่ อ่ะโอ้ย โขกแม่จ๋าเลย ว้าย นั่งตักแล้วทำไงต่อ
ตัก
นั่งตักแล้วก็นอน
นั่งตัก
ก็นั่งตักแล้ววะทำอะไรต่อ
ตัก
น้ำจะดูอะไรน้ำก็เปิดมาเดี๋ยวแม่จะสอน
แบบไม่ได้
วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรคะ
เราเรื่องว่ายน้ำ
เราจะเรียนเรื่องว่ายน้ำเหรอคะ แล้วไงต่อ
น้ำมีห่วงยาง
น้ำมีห่วงยาง
เอาอันนี้วางไว้ก่อน
ทำไมต้องวางไว้ก่อนอะ
วางไว้ก่อน
ทำไมต้องวางไว้ก่อน
วางไว้ก่อนนะคะ
ทำไมอะคะ
วางไว้ก่อน
วางไว้ทำไมล่ะ
ต้องวางไว้ก่อน
วางไว้แล้วน้ำจะทำไม
น้ำอย่าวางไว้ก่อน
วางไว้ทำไมเล่า
วางไว้ก่อนนะคะโรงเรียน